ส่งเสียงดังให้ตัวหนึ่งทีได้ไหมฮะ โอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้ยังแบบ ประมาณครึ่งหนึ่งอยู่เลยนะครับ ตอนนี้เริ่มทยอยเข้ามานะครับ ซึ่งก็นอกเหนือจากด่านที่ต้องกรองแล้วนะครับยังต้องกรองอายุอีก20 ปีนะครับ เห็นเด็กตัวเล็กนะครับตัวยังไม่ถึงราวเลยนะครับเกาะรั้วดูแล้วนะครับ สวัสดีด้านนอกตรงนั้นด้วยนะครับสวัสดีนะครับโอ้โห สนุกฟรีนะครับไม่มีโซนนะครับ ไม่มีพันธะใดๆทั้งสิ้นนะครับยืนเต้น LOVE อยู่ข้างนอกหน้าห้างนะครับ <laughs> เป็นมิติใหม่นะครับมิติใหม่ในการร้องเพลงมากนะครับ ทุกคนยังโอเคไหมครับ โอเคใช่ไหมฮะ เริ่มไม่โอเคนะครับ วันนี้นอกเหนือจากนนท์ยังมีศิลปินอีกเยอะเลยนะครับที่รอเจอกับทุกๆคนอยู่นะครับซึ่งก็วันนี้ดีใจมากๆเราจะไม่ปรบมือให้กับคนที่ทำให้เรามาเจอกันวันนี้เหรอครับ udonthani countdown 2019ส่งเสียงเข้าหนึ่งทีครับ ขอบคุณมากนะครับดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ในวันสุดท้ายของปีนี้กับทุกๆคนนะครับแล้วก็ <coughs> เราจะคุยกันก่อนหรือว่าเราจะร้องเพลงกันเลยฮะ คุยกันก่อนใช่ไหมฮะทุกคนไม่รีบใช่ไหมครับ ผมรีบนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนกันตามตรงนะครับทุกคนไม่รีบใช่ไหมฮะ อ่ะผมรีบนะครับอยากจะอีกสักทีหนึ่ง
รีบไปไหนเนี่ย
<laughs> นะ ไปไหนก็ได้ วันนี้นะดีใจมากนะครับโอ้ตรงนี้บอกไม่ต้องรีบนี่มีใครมาจากจังหวัดใกล้เคียงบ้างไหมฮะ โอ้เยอะเลยเหรอครับ
โอ้โห
เอาขอเสียงของคนที่อยู่ที่นี่ก่อนได้ไหมฮะ udon ก่อนได้ไหมฮะ โอ้ udon อ๋อคนใสคนใส
<laughs> คน
หมายถึงก๋วยเตี๋ยวครับคนใสเอาน้ำ
udon ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ คนใสคนใส อิลีป่ะ
เออ
แล้วมีจากจังหวัดใกล้เคียงด้วยไหมครับ มาจากจังหวัดไหนบ้างครับ โอ้โห จริงเหรอครับ ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ
โอ้โหไอเราก็นึกว่าเออฟังรู้เรื่อง
โอ้โหโอ้แย่งกันพูดนะครับเนี่ย มาจากจังหวัดอะไรบ้างฮะ ขอนแก่น
อ่าฮะ
หนองคาย
หนองคาย
นครพนม อุบล ชุมพรเหรอครับ
โอไกลไป
ชุมพรไกลไปหรือเปล่า มาจากบ้านนนท์ด้วยเหรอครับ
โอ้ อานนท์มีบ้านด้วยเหรอฮะ
อ๋อมีครับ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ก็ ว่าจะมาสร้างที่ udon
แล้วหาเมียที่ udon ได้อย่างเนี้ย
ยังไม่ได้เลยครับ แล้วทำไมต้องทำเสียง
นั่นดิ
ดีใจมาก udon นี่เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ปีนี้ผมมาบ่อยมากนะครับแล้วก็กังวลมากว่าเอ๊ะคนจะแบบเบื่อหน้าไหมนะครับ ไม่เบื่อใช่ไหมฮะ เหมือนด้านหน้าไม่ได้นัดกับข้างหลังนะครับ พอข้างหลังก็คิดกันอยู่เอ๊ะมึงว่ากูเบื่อมากว่าเจอเขาบ่อยมากเลย ด้านหลังมีหันคุยกันนะครับซึ่งกลายเป็นว่าได้กระแสตอบรับที่ดีนะครับตอนนี้คือคนใกล้เต็มแล้วนะครับปรบมือให้ตัวเองได้ไหมฮะ จากตอนแรกนี่อยู่กันเป็นชนกลุ่มน้อยนะครับขึ้นมานี่ใจหายเลยนึกว่าเป็นคอนเสิร์ตจัดแบบปิดนะครับแบบรวมญาติโต๊ะจีนเฉยๆนะครับ อบอุ่นกันเกินไปนะครับวันนี้ค่อยดูเป็นคอนเสิร์ตหน่อยนะครับอย่างที่บอกกันว่าวันนี้นะครับเราอยากสนุกแบบไหนสนุกได้เต็มที่นะครับอยากลุกขึ้นเต้นก็เต้นได้นะครับนี่คือปลายปีของปีนี้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับคุณจะนั่งดูคอนเสิร์ตเฉยๆก็ได้นะครับเหมือน feel เหมือนเราดูคอนเสิร์ตคุณพระช่วยนะครับ <laughs> ก็ได้นะครับไม่ว่ากัน นะครับแต่ปลายปีแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันสนุกก็เต้นได้ถ้าเกิดอยากร้องร้องได้นี่คือพื้นที่ของพวกคุณนะครับโอเคไหมฮะ โอเคไหมฮะ น่ารักน่ารัก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เราร้องเพลงกันต่อไหมครับ ระหว่างรอคนเราร้องเพลงช้ากันหน่อยดีกว่า มันมีเพลงเพลงหนึ่งนะครับที่ ผมได้มีโอกาสร้องให้กับคนที่ผิดหวังในความรักนะครับซึ่งผมเชื่อว่าแม้แต่ในวันที่เป็นคริสต์มาสเทศกาลดีๆแบบนี้ผมเชื่อว่าก็มีคนอกหักอยู่กันเยอะจริงไหมฮะ ไม่จริงนะครับโอ้เสียงเงียบมากนะครับไหนขอเสียงคนอกหักหน่อยได้ไหมฮะ ไหนขอเสียงคนอกหักตั้งแต่ต้นปีมาจนปลายปีนี้ก็ยังอกหักเลยได้ไหมฮะ งั้นเพลงต่อไปนี้จะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เคยผ่านหูของคุณมานะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเจ็บเจ็บที่ยังรู้สึกนะครับทุกคน ขอดูแสงไฟสวยๆจากมือถือของทุกคนหน่อยได้ไหมฮะ มา เคยมั่นใจ ว่าฉันไม่เคยหวั่นไหว เรื่องเธอ เคยมั่นใจ ว่าลบเธอได้จากใจจริงๆ ต่อให้บังเอิญมายืนที่เดิมที่ที่มีเราในวันเก่าๆก็ไม่หวั่น อะไร แต่ความจริงมันตอกย้ำ เมื่อเจอเธอต้องกลายเป็นคนอ่อนแอ udonthani ครับ เจ็บที่ยัง เจ็บที่อยากรัก มีแต่เธออยากดูแลเธอเรื่อยไป เจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ แต่สุดท้ายพบเธอจึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เคยหยุดรักเธอ เคยแน่ใจ ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็งมากพอ เคยแน่ใจ ว่าฉันทำได้อย่างนั้นจริงๆจะไม่มีวันที่เดินกลับไป และไม่มีทางไปเป็นอย่างเก่าพูดไว้ ในใจ แต่ความจริงมันตอบช้า เมื่อเธอต้องกลายเป็นคนอ่อนแอ เจ็บที่ฉันรู้สึกเจ็บที่ฉันเสียใจเจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลเธอเรื่อยไปเจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ แต่สุดท้ายพบเธอถึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เคยหยุดรักเธอ เจ็บที่ยัง เจ็บที่ยัง เจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไปเจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ แต่สุดท้ายพบเธอจึงได้เข้าใจ โอ้ เจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ฉันเสียใจเจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลเธอเรื่อยไปเจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ ว่าเคยแข็งแรงแต่สุดท้ายพบเธอจึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เค
รัก เธอ แต่สุดท้าย พบเธอถึงได้เข้าใจ
ลองไปด้วยกันได้นะครับทุกคน ไม่ต้องเศร้าขนาดนั้นก็ได้นะครับ อีกทีนะครับ
แต่สุดท้าย พบเธอถึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เคยหยุดรัก เธอ